สวัสดียามเช้าค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะ เป็นคลิปที่พี่นานำ นกน้อยของพี่นาเนาะมารับวิตามินดีนะคะก็คือน้องมะม่วงนะคะแล้วก็น้องข้าวต้มมัดนะคะแล้วก็มีนกเขาใหญ่อีก2ตัวนะคะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับวิตามินดียามเช้านะคะทุกคนมีประโยชน์กับสัตว์เลี้ยงมากๆเลยค่ะช่วยให้กระดูกเขาแข็งแรงนะคะแล้วก็สดใสนะคะไม่ป่วยง่ายอะไรประมาณนี้เนาะ จ้าพี่นาก็นำพวกเขามา รับแบบนี้ทุกเช้านะคะอาจจะเป็นช่วงเย็นๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อ่ะกระโดดสีม่วง เนี่ยกระโดดแบบน้องอ่ะมะม่วง นี่เห็นไหมเนี่ยเห็นน้องเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเดี้ยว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 เห็นไหมเนี่ย โอ้โหสีสวยมากเลย รับแสงแดด รับแสงแดดวิตามินดีลูก วิตามินดีข้าวต้มมัด วิตามินดีนะลูกนะ อยู่กับยายต้องมีสุขภาพแข็งแรงด้วย ถ้าหงอยๆไม่ได้นะหงอยๆเดี๋ยวยายปล่อยนะ ไม่ไปก็ปล่อยให้นั่งอยู่ตรงนี้แหละ